อยากกินโจ๊กต้มเลือดหมูเบอร์กุเตและข้าวปลาฉันหิวข้าวอยากกินอะไรไทยอีสานหรือเหนือใต้ฉันหิวข้าวรีบจัดมาโชว์ปากสักชาม กับข้าวเช้านี้
สนับสนุนโดย แว่นท็อปเจริญ บริการดวงตาด้วยดวงใจกว่า 60 ปีบิ๊กซีช็อปสนุกสุขที่บิ๊กซีบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการกับข้าวเช้านี้ วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับผมเชฟปูคนหน้ามนขวัญใจประชาชนเดินตลาด <laughs> วันนี้ครับผมพาคุณผู้ชมมาที่ตลาดที่ไฮโซที่สุดในย่านนี้ ตลาดนี้มีชื่อว่าบองมาเช่ครับคุณผู้ชม <laughs> ที่นี่เขาจะมีอะไรขายบ้าง มีอะไรให้เรากินบ้าง มีร้านอะไรที่อร่อยอร่อยเดี๋ยววันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปเดินหาของกินอร่อยอร่อยนะครับ ตามผมมาคุณผู้ชมไป
บิ๊กซีช็อปสนุกสุขที่บิ๊กซีแว่นท็อปเจริญ บริการดวงตาด้วยดวงใจกว่า 60 ปี บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
คุณผู้ชมครับหลังจากที่ผมเดินช้อปปิ้งในตลาดบองมาเช่จนหนำใจแล้ว ตอนนี้ครับผมมาแวะพักทานอาหารอยู่ที่ร้านมิเชลกูเม่ครับผม นี่และข้างหน้าผมนี่ครับ นี่คุณผู้ชมอาจจะดูแปลกหูแปลกตาไปสักเล็กน้อย เพราะวันนี้ผมจะมาทานอาหารที่เรียกว่าเป็นอาหารฝรั่งเศสผสมกับอาหารอิตาเลียน แล้วก็ผสมกับอาหารเอเชีย ซึ่งมีชื่อเรียกเก๋ๆว่า ยูโรเชียนนี่คุณผู้ชม ดูไฮโซไหมครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆกินไปแล้วผมก็จะค่อยๆอธิบายให้คุณผู้ชมฟังนะครับ เริ่มต้นจากขนมปังก่อนเลย เป็น signature ของอาหารฝรั่งเศสเลยนะครับ ขนมปังนี้มีชื่อว่าขนมปังบักเก็ตครับคุณผู้ชม <laughs> คนไทยจริงๆ เราคุ้นหูอยู่แล้วนะ ขนมปังบักเก็ตเนี่ยแต่บางคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่าทำไมขนมปังบักเก็ตเนี่ยมันค่อนข้างจะแข็งแล้วก็เหนียวนะ แต่จริงๆผมจะบอกอย่างนี้ขนมปังบักเก็ตเนี่ยเขาอะไว้กินกับซุป แล้วเมื่อก่อนเนี่ยประเทศฝรั่งเศสเนี่ยเป็นประเทศที่มีสงครามเยอะไง เขาก็จะต้องทำขนมปังที่แบบว่ามีความแน่นหน่อยพกเอาไว้เวลาไปออกรบหรือไปทำสงคราม <laughs> เป็นยังไงมาร้านนี้ได้กินอาหารแล้วยังได้ความรู้เรื่องของประวัติศาสตร์ฝรั่งเศสด้วย คุณผู้ชมเดี๋ยวกินนะกินให้ดู บักเก็ตที่นี่ไม่ได้เหนียวนะ พอดีเลย คือข้างนอกเนี่ยเขาจะมีความกรอบนะ หรือที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า crunchy นิดๆนะครับ แล้วข้างในเนี่ยมีความฟู ไม่ได้เหนียว เหมือนกับขนมปังฝรั่งเศสทั่วไปอ่ะ เพราะว่าเจ้าของร้านเขาบอกว่าขนมปังเนี่ยเขาอบเอง นี่คุณผู้ชม ต้องบอกก่อนว่าขนมปังฝรั่งเศสเนี่ยมันไม่ใช่เป็นแบบเป็น mass นะฉะนั้นคนที่จะทำขนมปังฝรั่งเศสได้เนี่ยจำเป็นจะต้องไปเรียนมาเป็นพิเศษนะกินคู่กับซุปหัวหอมวันนี้โอ้โหคุณผู้ชม ซุปเนี่ยคือซุป onion soup นะคุณผู้ชม onion ก็คือหอมใหญ่ผมจะบอกเลยว่าถึงแม้จะเป็นซุปหอมใหญ่นะแต่กรรมวิธีการทำไม่ได้ง่ายนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยเขาจะต้องซอยหอมเนี่ยให้เป็นแว่นบางๆนะครับแล้วก็ไปผัดในกระทะผัดจนกว่าหอมใหญ่เนี่ยมันจะนิ่มนะเมื่อมันนิ่มเนี่ยมันจะมีรสชาติอมหวานออกมาจากตัวหอมใหญ่โดยธรรมชาติเลยเวลาเขาผัดเนี่ยเขาก็ใส่น้ำมันเล็กน้อยแล้วก็เกลือเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับแล้วผัดด้วยความร้อนต่ำๆนะพอผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วหอมใหญ่มันจะมีเขาเรียกว่ามี caramelize ออกมาก็คือเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลนะเขาจะต้องใส่ไวน์แล้วก็ใส่น้ำสต๊อกลงไปด้วยเคี่ยวนานมากกว่าจะได้ออกมาเป็นซุปแบบนี้หากินยากคุณผู้ชมยังไม่พอ ด้านบนเนี่ยเชฟที่ทำ onion soup มาให้ผมนะครับเขายังใส่ชีสนะครับแล้วมีการ burn หรือว่าในอาหารฝรั่งเศสเนี่ยเขาเรียกกันว่า gratin หน้านะครับมานิดหน่อยทำให้มันมีความหอมแล้วก็มีรสชาติที่เข้มข้นมากๆเลย อ่ะจานต่อมาอันนี้ดู คุณผู้ชมดูสิ ไฮโซโก้เก๋ไหมจานนี้มีชื่อว่า rocket salad นะครับ นี่เห็นไหมเห็นแบบนี้แต่จะบอกว่าองค์ประกอบในจานนี้มีความละเอียดอ่อนมากนะเพราะว่า เขาใช้เห็ดนะครับ เป็นเห็ดออรินจิแบบดอกเล็กเนาะเอามา sauté กับน้ำมันมะกอกนะครับผม sauté หมายถึงการผัดด้วยไฟแรงๆนี่แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือกับพริกไทยนะแต่ว่าเขาไม่ได้แค่เอามาผัดไฟแรงๆเหมือนอาหารจีนอย่างเดียวเขายังมีการใส่เหล้าลงไปให้มัน burn ขึ้นมาหรือที่ภาษาฝรั่งเศสเรียกกันว่า flambé นี่วันนี้ได้เรียนภาษาฝรั่งเศสไปด้วยนึกถึงตอนเรียนเซนคาเบียนตอนประมาณม.4 ม.5 นะครับ และกินคู่กับผัก rocket นะครับมีซอส balsamic นะครับราดลงไปเดี๋ยวขอกินก่อนจะอธิบายถึงเรื่องรสชาติและตัวซอสนะคุณผู้ชม ด้านบนนี่มีเบคอนด้วยนะผัก rocket จริงเป็นผักที่ผมชอบมากนะ มันจะมีกลิ่นพิเศษอ่ะ ผมรู้สึกว่าตอนที่เขาผัดเห็ดเนี่ยเขาจะต้องใส่พวก เครื่องเทศบางอย่างลงไปอ่ะ ทำให้มันไม่เหมือนการผัดเห็ดกับน้ำมันหรือผัดเห็ด กับไฟธรรมดา อันนี้แหละอาจจะเป็นสิ่งที่เจ้าของร้านเขาอธิบายให้เราฟังว่า มันเป็นการผสมผสานระหว่างอาหารอิตาเลียน อาหารฝรั่งเศส และมีความเป็น Asian ผสมเข้าไปด้วยนะครับ คือผมกินเห็ดเข้าไปนะ ผมรู้สึกว่าเขามีการ ใส่ใจในการเตรียมของ เพราะว่าเห็ดพวกนี้ถ้าอยู่ในร้านอาหารทั่วๆไปเนี่ย เขาจะหั่นแล้วก็ทำเอาไว้ พอเขาเตรียมเอาไว้เนี่ย มันจะทำให้เห็ดนั้นมันสลด มันไม่เด้งไม่กรอบอ่ะ เนี่ยมันเป็นเคล็ดลับง่ายๆที่หลายๆคนมองข้ามนะคุณผู้ชม และสำหรับตัวน้ำสลัดเนี่ย balsamic sauce นะครับผมจะบอกก่อนว่ามันคือน้ำส้มสายชูที่กลั่นมาจากไวน์แดงนะคือทำมาจากไวน์แดงนะครับ ปกติเราไปซื้อเนี่ย balsamic มันจะเป็นน้ำสีดำๆใสๆนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาจะต้องมาเคี่ยว เคี่ยวจนมันเหนียวนะ แล้วก็ใส่ส่วนผสมพิเศษเข้าไป บางคนก็ใส่น้ำผึ้งบางคนก็ใส่ซอสแบบที่เป็นเคล็ดลับของเขาอันเนี้ย ผมอะ อธิบายให้คุณผู้ชมฟังอย่างชัดเจนไม่ได้ คุณผู้ชมครับ และสำหรับเบอร์ติดต่อและที่ตั้งของร้านมิเชลกูเม่นั้น ผมจะขึ้นไว้ให้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ แต่บอกเลยหาไม่ยากถ้าคุณผู้ชมเลี้ยวเข้ามาในตลาดบองมาเช่นั้น จะเจอร้านมิเชลกูเม่นะตั้งตระหง่านอยู่หน้าทางเข้าเลยครับ เพราะว่าร้านมิเชลกูเม่เนี่ยเขาเปิดอยู่คู่กับตลาดบองมาเช่มายาวนานกว่า 13 ปีแล้ว และถ้าเกิดคุณผู้ชมนึกเมนูหรือชื่ออาหารไม่ออก สามารถจะโทรศัพท์มาตามลิงก์ที่ผมให้ไว้ด้านล่างนี้นะครับ โทรมาหาพี่ชายที่น่ารักชื่อว่าพี่เล็กนี่พี่เล็กเนี่ยเขาเป็นคนที่ชอบเดินทางนะครับ ไปทั่วยุโรปแล้วนะ ถ้าคุณผู้ชมมาที่ร้านเวลาสั่งอาหารเนี่ยนอกจากเขาจะเอามาเสิร์ฟให้คุณผู้ชม เขายังจะเล่าที่ประวัติความเป็นมาของเมนูต่างๆ ให้คุณผู้ชมได้ฟังนะครับ คุณผู้ชมจะได้เข้าใจถึงประวัติและวัฒนธรรมของอาหารฝรั่งเศส อาหารอิตาเลียน แล้วก็วิธีการผสมผสานระหว่างเอเชีย แล้วก็ยุโรปนะครับอ่ะสำหรับเมนูทั้ง 3 เมนูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขนมปัง baguette onion soup แล้วก็ rocket salad ที่ชิมในวันนี้นะครับ ผมขอ confirm คุณผู้ชมเลยว่าทุกเมนูนั้นอร่อยได้เรื่องแน่นอนครับ
กับข้าวเช้านี้
บิ๊กซีช็อปสนุกสุขที่บิ๊กซีแว่นท็อปเจริญ บริการดวงตาด้วยดวงใจกว่า 60 ปี บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
ผู้ชมครับและนี่คือช่วงอร่อยง่ายๆกับเชฟปูนะครับ วันนี้ครับผมมีเมนูที่สามารถจะทำเป็นอาชีพได้มาฝากคุณผู้ชมนะครับ เมนูนี้มีชื่อว่าข้าวหน้าไก่ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและส่วนผสมก่อนจะมาลงมือทำกันนะครับคุณผู้ชม สำหรับวัตถุดิบและส่วนผสมเริ่มต้นที่ตัวเนื้อไก่นะครับ ตัวนี้เนี่ยคุณผู้ชมสามารถใช้เป็นอกไก่ก็ได้ หรือสันในก็ได้นะครับสำหรับเครื่องปรุงมีรากผักชีกระเทียมพริกไทยนะฮะ ซอสฝาเขียว เป็นซอสปรุงรสนะครับมีน้ำมันหอยน้ำมันงาเหล้าจีนพริกไทยป่นแล้วก็แป้งมันฮ่องกงแป้งมันฮ่องกงเนี่ยคุณผู้ชมสามารถจะใช้เป็นแป้งข้าวโพดแทนได้นะครับมาเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยคุณผู้ชมครับเริ่มต้นเลยเราจะเอารากผักชีกระเทียมพริกไทยหรือที่เรียกกันว่าสามเกลอนั้นลงไปผัดก่อนนะคุณผู้ชมนะสำหรับกระเทียมในวันนี้เนี่ยผมบอกคุณผู้ชมก่อนว่าผมใช้กระเทียมไทย โขลกทั้งเปลือกเลยเพราะว่าเป็นกระเทียมไทยเปลือกบางนะครับคุณผู้ชมเผื่อคุณผู้ชมสงสัยอันนี้ผมบอกคุณผู้ชมไว้ก่อนนะครับ ตามด้วยเนื้อไก่วันนี้ผมใช้เป็นสันในนะครับผม พอใส่เนื้อไก่ลงไปแล้วผมจะปรุงรสด้วยซอสปรุงรสฮะน้ำมันหอย ข้าวหน้าไก่นี่หนักน้ำมันหอยหน่อยนะฮะแล้วก็น้ำตาลทรายเล็กน้อยพริกไทยป่นครับ เดี๋ยวผมจะผัดให้เครื่องทุกอย่างนั้นซึมเข้าไปในเนื้อไก่ก่อนนะคุณผู้ชมนะโอเค เครื่องเริ่มซึมเข้าไปดีแล้วผมใส่เหล้าจีนลงไปครับสำหรับเหล้าจีนนะครับเป็น rice wine หรือว่าเราเรียกกันว่าเหล้าฉงชิ่งนะครับตัวนี้เนี่ยเราใส่ลงไปเนี่ยเราไม่ได้ต้องการให้ข้าวหน้าไก่ของเรากินแล้วเมานะเราต้องการให้ข้าวหน้าไก่นั้นมีกลิ่นหอมเพราะเวลาเราใส่พวกเหล้าลงไปในอาหารเนี่ยเวลาเหล้าโดนความร้อนนะครับแอลกอฮอล์จะถูกระเหยออกไปแล้วเหลือไว้แต่รสชาตินะครับความหวานความหอมอยู่ในกระทะของเรานะฮะหลังจากนี้นะคุณผู้ชมผมจะเติมน้ำซุปนะเอาละคุณผู้ชมตอนนี้น้ำในข้าวหน้าไก่นะครับเดือดแล้วเดี๋ยวผมจะใส่แป้งมันฮ่องกงลงไปนะคุณผู้ชมแป้งมันฮ่องกงเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้อาหารที่เป็นน้ำแบบนี้มันไม่คืนตัวนะแต่จริงๆถ้าคุณผู้ชมหาไม่ได้ใช้แป้งข้าวโพดก็ได้ปิดไฟและเดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันครับ เสร็จเรียบร้อยครับคุณผู้ชมสำหรับเมนูข้าวหน้าไก่เสิร์ฟพร้อมผักเคียงแล้วก็กุนเชียงด้วยก่อนจากกันไปในสัปดาห์นี้อยากจะขอฝากคุณผู้ชมเหมือนเดิมเลยอยากจะฝากให้กดติดตาม Facebook Fanpage แล้วก็ช่อง YouTube S&C Emporium ของพวกเราเอาไว้ด้วยนะครับกดไลค์เป็นกำลังใจให้เราด้วยวันนี้ต้องขอขอบคุณสถานที่ตลาดมารวยกว้างใหญ่ไพศาลแห่งนี้พบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้รายการหมดลงแล้วผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ